สวัสดีครับผมครูทิมนะครับวันนี้ก็อยากมาคุยในหัวข้อที่จริงๆผมก็นึกได้สักพักแล้วล่ะแต่ว่าอยากจะลองดูความเห็นของทุกคนเหมือนกันในเรื่องนี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวิชา ในเนื้อหาที่เราทุกคนต้องเรียนในระดับ การศึกษาที่จำเป็นนะในการศึกษาที่จำเป็นก็คือผมพูดถึงว่าระดับก่อนมหาลัยแล้วกันนะครับระดับมัธยมระดับ high school อะไรประมาณนี้ที่ทุกคนสมควรจะสำเร็จการศึกษาในระดับนี้ตามกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะ คือ ผมสังเกตว่าในชีวิตของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อายุ 20 หรือ 30 เนี่ยมันมีทักษะหรือว่า skill หลายๆอย่างเนี่ยที่ จำเป็นมากๆนะครับสำหรับทุกคนที่ต้องใช้เนี่ยแต่ว่าในระบบการศึกษาหลายๆอันเนี่ย ผมไม่เห็นว่ามันมีการสอนทักษะเหล่านี้นะครับ คืออย่างนี้ผมอธิบายก่อนว่าทุกๆคนเราเนี่ยเวลาที่เข้าสู่สังคมนะครับจบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับมัธยมหรือมหาลัยเนี่ยวันที่เราเข้าสู่สังคมเนี่ย เราจะมีกันอยู่4บทบาทนะครับ บทบาทแรกคือเป็นลูกน้อง นะครับเราต้องทำงานให้ใครสักคนนะครับบทบาทที่2เนี่ยคือเป็นเจ้านาย คือเราต้องมีคนที่เราอยู่ใต้บังคับบัญชาเรานะครับมีลูกน้องมีเจ้านายนะครับ แล้วก็อย่างที่3เนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ขาย คือการทำงานเนี่ยคือเราขายอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าทักษะหรือว่า skill หรืออะไรสักอย่างของเรานะครับ เราต้องพยายามขาย ความสามารถเราและงานของเรานะครับ และสุดท้ายก็คือเราต้องเป็นผู้ซื้อนะครับคือบางทีเนี่ยการที่เราเป็นผู้ขายเนี่ยเราก็ต้องมีต้นทุนในงานเราต้องไปหาซื้ออะไรสักอย่างมาเพื่อทำงานหรือว่าประกอบชีวิตเราก็คือจะมีลูกน้องมีเจ้านายมีผู้ซื้อและมีผู้ขายนะครับ แต่ว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานไหนอ่ะคุณจะต้องเป็นหนึ่งในสี่บทบาทเนี่ยแน่นอนนะครับแล้วผมมองว่า ทักษะที่จำเป็นสำหรับ4บทบาทเนี่ย มันมีบางอย่างที่สำคัญมากแต่ว่าโรงเรียนหรือว่าการศึกษาเนี่ยส่วนมากไม่ได้บอกว่าทุกที่นะครับอาจจะมีบางที่เขาสอนแต่ว่าส่วนมากเนี่ยไม่มีการสอนสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย คือ ทักษะการเจรจานะครับ negotiation นะครับ negotiation เนี่ยเป็น วิชาที่ผมเคยเห็นสอนกันอยู่แค่ใน business school หรือว่าโรงเรียนธุรกิจนะครับในระดับอุดมศึกษาไปแล้วในระดับมหาลัยไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราลองคิดดูเนี่ยการเจรจาเนี่ยเกิดขึ้น สำหรับทุกคนเลยใน ทุกบทบาทหน้าที่คุณเป็นลูกน้องคุณก็ต้องเจรจากับหัวหน้าว่างานชิ้นนี้ดีพอไหม หรือว่าแม้แต่ตอนที่คุณสมัครงานเข้าไปทีแรกเนี่ยจริงๆการสัมภาษณ์งานเนี่ยก็คือการเจรจานะครับหรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยการคุยกันว่าเฮ้ยสิ่งที่เราให้กับราคาที่เราได้กลับมามันสมควรกันไหมทั้งหมดเนี่ยคือการเจรจากันหมดเลยว่าเราให้เท่านี้เราต้องรับกลับมาเท่านี้เพราะอะไรอย่างไรนะครับแล้วการเจรจาเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดนะครับมันต้องใช้หลักการเหตุผลความจำเป็นการโน้มน้าวอะไรทั้งหลายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย คลาสที่เป็นการเจรจาเนี่ยการสอนการเจรจา negotiation เนี่ยจริงๆผมว่าจำเป็นสำหรับทุกคนในทุกสายอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นอาจจะไม่ต้องลงลึกก็ได้แต่ว่าผมมองว่าจริงๆแล้วการศึกษาที่สอนให้คนเข้าสู่สังคมอย่างเพียบพร้อมเนี่ยทักษะการเจรจาเนี่ยเป็นอะไรที่ควรจะสอนกันตั้งแต่ตอนอายุ 16 17 18 นะครับเพราะว่าทุกคนได้ใช้แล้วก็มีประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอนนะครับ อันที่2เนี่ยน่าจะคล้ายๆกับการเจรจานะครับมีประโยชน์เช่นกันคือการโน้มน้าวนะครับทักษะ rhetoric หรือว่าการโน้มน้าวเนี่ย เป็นทักษะที่ใช้ในทุกอย่างจริงๆอ่ะคุณจะเป็นลูกน้องคุณจะเป็นเจ้านายอะไรก็ตามมันต้องมีอะไรสักอย่างที่คุณอยากได้อยากทำและคิดว่าดีและคุณต้องโน้มน้าวให้คนอื่นเนี่ย เข้าใจแบบเดียวกับคุณหรือว่าอย่างน้อยมีความเข้าใจที่ใกล้เคียงกับคุณนะครับคุณจะขายของคุณจะซื้อของอะไรสักอย่างคุณจะส่งงานให้เจ้านายหรือคุณจะอธิบายให้ลูกน้องคุณฟังว่าผมอยากได้แบบนี้เพราะอะไรให้เขาเก็ตให้เขาเข้าใจภาพเนี่ยการโน้มน้าวเนี่ยสำคัญมากซึ่งจริงๆการโน้มน้าวมันก็จะมี สอนกันอยู่ในส่วนมากก็วิชาที่เกี่ยวกับภาษานะภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่า ทุกที่เนี่ยมีการสอน rhetoric ไหมนะครับการโน้มน้าวไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียนก็ตามเนี่ยแต่ว่ามีประโยชน์สำหรับทุกคนในทุกบทบาทจริงๆนะครับการโน้มน้าวเนี่ยอย่างที่3เนี่ยคือ การเงินส่วนตัวนะครับ personal finance นะคือจริงๆตรงนี้หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในสังคมเนี่ยทุกคนต้อง มีบัญชีธนาคารทุกคนต้องทำบัญชีส่วนตัว ทุกคนต้องจ่ายภาษีอะไรทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยยิ่งต้องคำนวณต้นทุน ราคาขายขาดไปกำไรอะไรพวกนี้คือจำเป็นสำหรับทุกคนจริงๆนะแต่ว่าตรงนี้ผมไม่เคยเห็นว่ามีการสอนแบบจริงจังในระดับมัธยมเลยนะครับ แม้แต่การอะไรง่ายๆอย่างเช่นการเดินไปเปิดบัญชีธนาคารอย่างเงี้ยวันแรกที่เราเดินไปเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยมันมีชนิดของบัญชีเต็มไปหมดเลย checking saving ฝากประจำแบบไม่มีบัตร ATM อะไรทั้งหลายรายละเอียดของสิ่งที่เกี่ยวกับการเงินกับการลงทุนเนี่ยแม้แต่จะเป็นระดับที่แบบเบสิกมากๆเลยนะก็ไม่เคยมีการสอนทุกคนต้องออกไปไขว่หากันเองว่าตรงนี้ทำยังไงทำแล้วเป็นยังไงนะครับจริงๆในโลกศตวรรษที่ 21 เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นทักษะที่น่าจะต้องทุกคนต้องเรียนรู้นะครับจนรวมไปถึง เรื่องของการชำระภาษีการเสียภาษีเราโตมาเราทำงานเนี่ยทุกคนต้องเสียภาษีประจำปีแต่ว่าการไฟล์ภาษีเนี่ยมันไม่เคยมีอยู่ในหลักสูตรบังคับไม่เคยมีการเรียนการสอนทุกคนต้องไปหาศึกษากันเองหรือว่าต้องไปถามคนที่เขาทำเป็นแล้วเขาให้สอนเราอะไรประมาณนี้มันไม่เคยมีการสอนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการ ที่ต้องบอกทุกคน รวมไปถึงแบบบางอย่างเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มในการซื้อของอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยเรียนเรื่องพวกนี้นะครับต้องมาเข้าใจกันเองในเวลาที่เราเข้าสู่สังคมแล้วนะจริงๆพวกนี้เป็นหน้าที่ของประชากรทุกคนที่ต้องอาจจะไม่ต้องเสียภาษีทุกคนนะแต่ต้องรู้เกี่ยวกับภาษีทุกคนนะจริงๆมันควรจะอยู่ในหลักสูตรจำเป็นด้วยซ้ำนะครับก็นี่เป็นความเห็นของผมนะครับว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลักสูตรแบบเตรียมอุดมศึกษาหรือว่าระดับมัธยมเนี่ยมันก็ควรจะมี skill พวกนี้ที่สอนให้ทุกคนได้รู้แล้วผมคิดว่าทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่ได้ใช้ skill เหล่านี้อยู่แล้วนะครับการ เจรจา negotiation นะครับการโน้มน้าวผู้คนแล้วก็การเงินส่วนตัวนะครับก็ประมาณนี้ที่ผมอยากจะ ทราบเหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงและคิดว่า skill ที่ผมพูดไปเนี่ยจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าวันนี้ผมก็มีเรื่องที่พูดประมาณเท่านี้วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ